คาวหวานสำราญใจในช่วงนี้นะครับ กลับมาพบกับเท็ดดี้แล้วก็อาจารย์เมย์อีกเช่นเคยนะครับ แน่นอนเลยนะฮะ เอฟ ซี อาจารย์เมย์วันนี้มีของอร่อยมาฝากกันอีกเช่นเคยครับ เมนูวันนี้บอกได้เลยว่าพิเศษมากๆ คือรวมทั้งความอร่อยของเบเกอรี่ และอาหารอร่อยๆที่ผมชื่นชอบด้วย เมนูอะไรครับ
วันนี้เราบาร์บีคิวชิคเก้นเค้ก
อันแรกเราจะเริ่มจากการทำไก่แดงก่อน
หมักใช่
อ่าหลายคนกังวลใจแบบโอ้โหจะแบบไปหาวิธีหมักได้ยังไงให้หอมอร่อยสีสวยเข้าเนื้อ วันนี้นะฮะคุณผู้ชมง่ายๆเลยแค่ซองนี้ซองเดียวนะครับผงทำหมูแดงตราโลโบนะครับนี่ซองนี้เนี่ยได้ทั้งสีที่สวยงาม
ใช่
ความหอมแล้วก็ความอร่อยนี่คือครบเลย
ใช่
จะทำหมูแดงก็ได้ไก่แดงก็ได้ แบบนี้นะครับหนึ่งซอง จากนั้นนะครับเราก็จะผสมกับน้ำอุ่นนะครับง่ายๆแบบนี้เลยครับ คนผสมผงทำหมูแดงตราโลโบนะครับกับน้ำอุ่นให้เข้ากัน
อ่ะโอเค
โอเคครับ
ใส่ฮันนี่ลงไป
อันนี้คือช่วยยังไงเอ่ย
ความหอมมากขึ้น
จะได้มีรสแบบหอมๆหวานๆนะกลมกล่อมนะครับ
ใช่หวานขึ้นใช่
โอ้โหหอมมากๆ อ่ะผสมจนเข้ากันดีแบบนี้นะครับ เราก็จะนำตัวซอสหมูแดงนะฮะลงไปผสมกับตัวไก่วันนี้เราใช้สะโพก
ใส่เข้าไปเด้งก็เอามือที่ใส่ถุงมือแล้วใช่ไหม massage เขาให้ ซอสเขาเข้าไป
เข้าเนื้อ
ใช่ค่ะ
อ่ะผมจะนวดนวดเบาๆนะ
จริงๆเขาบอกว่าหมักแค่สองชั่วโมงก็พอแล้วแต่เราว่าจะให้เขา
อ๋อ
marinate ให้ว่าอร่อยมากขึ้นเราขอเข้าตู้เย็นนะคะพอเย็นแล้วเข้าตู้เย็นใช่ไหมซีลนะหนึ่งคืน
เอาละครับคุณผู้ชมครับอันนี้ก็คือเนื้อไก่แดงที่เราหมักทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับหมักไก่แล้วนะฮะเข้าเนื้อเรียบร้อยมั่นใจความอร่อยแต่ความนุ่มเนี่ยสิอาจารย์เมย์แนะนำว่าเราเอามาต้มอย่างนี้ก่อน
ต้มก่อนให้เขา เริ่มสุก
อืม
แต่แล้วเสร็จแล้วเราก็เอามาย่างก็เวลาเราย่างเวลาก็จะน้อยลง
อ๋อ
อืมแต่เวลาเรามาใช้ใช่ไหมมันก็จะ juicy มัน moist อร่อย
จะได้ชุ่มฉ่ำอันนี้ไก่แดงนะฮะใส่ลงไปเลย อ่ะจากนั้นเปิดไฟนะครับ
โอเคเลยนะเปิดไฟเลย เดี๋ยวเขาเริ่มเดือดนะเดี๋ยวเราก็ พักไว้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราก็
ไม่ได้สุกแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะอ่ะ
อ่าไม่สุกร้อยเปอร์เซ็นต์ประมาณสิบห้านาทีพอมีสีอ่ะก็พอแล้ว โอเค
เอาละครับอาจารย์เมย์บอกว่าโอเคแล้วเพราะว่าตรงกลางเริ่มเดือดแล้วแบบนี้ถูกไหมฮะ
ใช่
อ่ะแล้วก็ดูตัวเนื้อไก่ของเรานะฮะก็เหมือนกึ่งสุกกึ่งดิบอยู่ตอนนี้อ่ะไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเราอยากให้เขาชุ่มฉ่ำ
ค่ะอืม
อันนี้ถาดของอาจารย์เมย์มีรองฟอยล์
มีฟอยล์ค่ะ
จะได้ไม่ติดนะครับ
อืม ใช่ค่ะ
เอาละจากนั้นนะครับเนื้อไก่ของเราครับนี่เอาหนังขึ้น
ค่ะ
อ่ะได้แบบนี้ปุ๊บเดี๋ยวเอาเข้าไปเข้าเตาอบนะฮะไฟยังไงอาจารย์เมย์
ใช่ค่ะ ไฟสองร้อยองศาเซลเซียสนะประมาณยี่สิบนาทีแต่บางทีสมมุติเราเห็นมีสีแล้วเลยสิบนาทีก็ออกได้เลย
เตาแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับอันเนี้ยเราเอาให้สุกและสีสวย
ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเอาเข้าเตาอบพร้อมๆกันนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับเมื่อกี้สะโพกไก่แดงของเรานะครับชิ้นสวยๆเอามาหั่นเป็นเต๋าแบบนี้อันนี้จะเป็นซอสที่ได้จากการ
ต้มเมื่อกี้นี้อ่าหมักอืม
หมัก อ่าที่ต้มนะฮะแล้วก็ถ้ามีแบบตอนที่เอาไปอบมีน้ำออกมาอันนั้นอร่อยเลยเอามาผสมกันได้
อ่ะ ใช่
นะครับอันนี้ซอสนะครับซอสหมักนะครับผมจะผสมซอสเข้าไปอาจารย์เมย์บอกว่าจะได้หอมอร่อยเข้มข้นนะครับและอันนี้จะมีน้ำมันงาหอมๆนะ คืออันนี้จริงๆปกติไก่แดงของเรารสชาติอร่อยอยู่แล้วแต่ด้วยความที่เราเอาไปทำเป็นไส้รสชาติต้องหอมแล้วก็จัดขึ้นนิดนึง
ใช่ อืม
คุณผู้ชมดูฮะสีแบบอู้น่ากินมาก จากนั้นนะครับอันนี้แป้งข้าวโพดนะครับเราใส่เข้าไป อืมแล้วคนให้เข้ากันเนาะ
อืม
เอาละครับหลังจากที่เราผสมตัวซอสนะครับอันนี้เดี๋ยวเราคนให้เขาแป้งละลายนิดนึงนะระหว่างนี้นะครับตัวไก่แดงของเรานะครับจะใส่ลงไปเลยนี่จากนั้นนะครับอันนี้ซอสของอาจารย์เมย์นะครับเดี๋ยวเราจะใส่เพิ่มเข้าไปแล้วก็ผัดให้แป้งสุกนะครับ
ใช่ อืมโอเคเราต้องผัดถึงเขาแห้งนะ
อ๋อต้องผัดจนแห้งเลย
ใช่ค่ะงั้นเงาเพราะมันมีแป้ง
สังเกตง่ายๆนะครับคุณผู้ชมครับตัวซอสที่เราใส่ไปนะครับตอนนี้เริ่มงวดแล้วนะครับ
โอเคนะได้แล้วนะพอเวลาเราเห็นเขาไม่ติดกระทะนี่ก็ดุดดุดดุดอย่างเงี้ยอันนี้คือใช้ได้เลย
ได้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับลูดแล้วก็ไปแล้วที่สำคัญดูไส้ผมเงาเงาแบบนี้เลย
ใช่ อืม
แป้งสุกแล้วก็หอมมากๆครับตอนนี้เดี๋ยวเราตักไส้พักไว้
อ่า
แล้วก็มาตีเค้กกันก่อนนะครับอ่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้ใส่ชามก่อนนะ
ตอนนี้ต้องมาทำเค้กนะครับเค้กวันนี้อร่อยมากๆเพราะเป็นชิฟฟ่อนอาจารย์เมย์
ทำเค้กเลยค่ะ ชิฟฟ่อนค่ะ
ชิฟฟ่อนนี่คือจะเป็นไข่ไข่ขาวแล้วก็ไข่แดงนะครับเดี๋ยวผมจะทำส่วนผสมของไข่แดงก่อนส่วนผสมแรกเลยนะฮะคุณผู้ชมขาดไม่ได้เลยครับก็คือไขมันคุณภาพดีนะครับวันนี้เราใช้น้ำมันถั่วเหลืองตรามรกตนะครับฟ้าสีเหลืองแบบนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วถ้าทำอาหารก็จะเอาไปผัดเนาะแต่วันนี้เอามาทำเบเกอรี่ก็ได้นะครับ
ใช่ อืม
จากนั้นนะครับเราจะใส่อัมพวากะทิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขาวข้นแล้วก็หอมมากๆนะครับคล้ายกับกะทิคั้นสดเลยนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ดูสีสันสวยงามนะฮะชิฟฟ่อนของเราก็จะมีแบบกลิ่นอายแบบกะทิแบบไทยๆนิดนึงนะ จากนั้นนะครับเราจะใช้มิตรผลน้ำตาลอ้อยธรรมชาติคัดสรรคุณภาพจากอ้อยธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะอันนี้น้ำตาลอ้อยธรรมชาตินะครับห้าสิบกรัมนะฮะสำหรับส่วนผสมที่เป็นไข่แดง
ค่ะ
เดี๋ยวเราตีไข่ขาวเราก็ต้องใช้เดี๋ยวผมจะตวงไว้เลยแปดสิบกรัม
แปดสิบ ใช่
นะครับเอาละครับจากนั้นนะฮะจะใส่ไข่แดงลงไปนะครับห้าฟองครับ เกลือป่นเสริมไอโอดีนนะครับผงฟูนะครับวานิลาผงนะครับจากนั้นนะฮะคุณผู้ชมใช้ตะกร้อมือแบบนี้นะครับคนให้เขาเข้ากันก่อนนะครับ นี่เห็นไหมไข่แดงกับน้ำมันที่เป็นไขมันเขาเข้ากันง่ายเลยนะครับ จากนั้นนะครับเนื้อเค้กชิฟฟ่อนของเรานะฮะวันนี้จะเนียนละเอียดแล้วก็นุ่มมากๆเลยนะฮะถ้าเราใช้แป้งเค้กตราริบบิ้นนะครับสังเกตง่ายๆนะฮะคุณผู้ชมสีชมพูแบบนี้นะครับแล้วก็มีตรา ที เอฟ เอ็ม นะครับมั่นใจเลยทำเค้กอันไหนก็อร่อยแน่นอนนะครับแป้งละเอียดมากๆอันนี้ผมจะค่อยๆคนให้เข้ากันก่อนเนาะ
ช่วงนี้ไข่แดงเสร็จแล้วใช่ไหม
ครับ
เราก็พักไว้เอาไข่ขาวนะใส่ลงไปอ่างเครื่องตีอ่างต้องสะอาดนะอย่างเราก็ใส่ครีมออฟทาท่าเข้าไป ใส่แล้วนะเราใส่เครื่องตีนะโอเคสูงสุดประมาณสามสิบวิ พอส่วนผสมเริ่มฟอใช่ไหมเราก็ใส่น้ำตาล
พอไข่ขาวเริ่มขึ้นฟูนะครับก็จะใส่น้ำตาลอ้อยของมิตรผลลงไปนะฮะจากนั้นก็ตีแบบความแรงสูงสุดเลยนะครับให้เขาขึ้นฟู
ค่ะ ถึงเขาตั้งยอด
เอาละครับจากนั้นเอาส่วนผสมไข่ขาวครึ่งหนึ่งผสมกับไข่แดงก่อนนะฮะ
เทดดี้ทำเลยตะล่อม อ่ะโอเคพอเข้ากันแล้วเราก็ใส่ส่วนนี้ลงไป
คือเราต้องแบ่งทำแบบนี้เพื่อที่ตัวไข่ขาวอ่ะ
ใช่เข้ากันได้เออใช่
จะได้ไม่ฟุบนะอ่า ปาดขอบขอบแล้วก็ตรงก้นที่เมื่อกี้ไม่ถึงนะฮะ
ใช่ อืมใช่
อ่าได้เนื้อเนียนแบบนี้เลย
โอเคเราก็จะใส่ถ้วยนะคะ
นะครับ
พอเราบีบ ลงไปนิดนึงใช่ไหมเธอก็เอาช้อนหยอดไส้ลงไปเดี๋ยวมามิก็ปิด
หลังจากที่ใส่แป้งเค้กเรียบร้อยนะครับแล้วก็ใส่ไส้เรียบร้อยก็โรยอัลมอนด์ลงไป
ไฟหนึ่งร้อยหกสิบห้านะคะองศาเซลเซียสประมาณสิบห้านาที
ครับ เดี๋ยวผมเอาเข้าเตาอบให้เลยนะครับ คุณผู้ชมครับน่ากินมากๆเลยนะครับกับเมนูของเท็ดดี้และก็หม่ามีในวันนี้นะครับบาร์บีคิวชิคเก้นเค้กนะครับคือเค้กนุ่มมากๆดูนะ ปึ๊บแบบนี้เลยอ่ะมันแบบโอ้โหมันชิฟฟ่อนสุดอาจารย์เมย์อ่ะ อ่านะฮะคุณผู้ชมครับนี่ผมโชว์ให้ดูว่าแบบไส้ข้างในน่ากินขนาดไหน
โอ้โหร้อน
ดูครับแบบนี้ ใช่ครับร้อนด้วยนะครับแต่น่ากินมากๆเลยไก่ยังเป็นชิ้นๆอยู่แล้วมีความฉ่ำตัวเนื้อเค้กดูแบบนุ่มเบามาก นุ่มจริงๆแบบนี้เลย
ร้อนไหม
ร้อนสุด นุ่มมากๆแต่ที่ชอบจริงๆฮะคุณผู้ชมคือความอร่อย ของตัวไก่ที่แบบมีความเค็มๆหวานๆตัวเนื้อเค้กที่มันมีความหอมๆหวานๆนิดๆนุ่มๆมันละลายอยู่ในปากเลยสุดยอดมากๆเลยบาร์บีคิวชิคเก้นเค้กครับ ความอร่อยแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมติดตามชมกันได้นะครับที่รายการคาวหวานสำราญใจนะครับทุกวันจันทร์เวลาบ่ายสองโมงสี่สิบห้านาทีทางช่อง Workpoint ที วี หมายเลข
ยี่สิบสามค่ะ
อ่าหรือคุณผู้ชมวันนี้ดูอยู่นะอยากจะไปดูสูตรอื่นๆนะครับอาจารย์ยิ่งศักดิ์มีอีกหมื่นกว่าสูตรเลยเข้าไปดูกันได้นะฮะที่ YouTube ยิ่งศักดิ์ Food ที วี นะครับเข้าไปแล้วผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันเยอะๆนะครับวันนี้คาวหวานสำราญใจหมดเวลาลงไปแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ
วันนี้นานาจะชวนทุกคนเอาครัวซองแช่แข็งเนี่ยนะคะมาเสียบไม้แล้วก็ทานคู่กับซอสกะทิฝอยทองค่ะ
วันนี้มีเค้กอร่อยๆมาฝากนะครับอาจารย์มีบอกว่าเป็นเค้กช็อกโกแลตที่โอ้โหเนื้อนุ่มอร่อยแล้วก็ซอสข้างบนอร่อยมากๆด้วย
อร่อย ใช่ค่ะ